สวัสดีครับคุณผู้ชม
<laughs> มี
สวัสดีครับคุณผู้ชม HeadlightMag ทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมคิวยุทธพิชัยพันธุมาศครับผม
ผมต๊อบอาทิตย์มิสุขมากครับ
วันนี้พามาชมรถยนต์ที่เปิดตัวไปแล้วในบ้านเรานะครับแล้วก็มีการนำไปโชว์ตามศูนย์การค้าต่างๆตามโช่ว์รูมต่างๆที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาในประเทศไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นกันไปแล้วแหละนะสำหรับ
ใช่ อ่า ใช
Zeekr X
ใช
นะค่รับ
นะจ๊ะ
ซึ่งย้ำกันนะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะว่าราคาของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่
อืม
1,199,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่เป็น Standard Rear Wheel Drive 1,349,000 บาทสำหรับรุ่น
อ่า
Top Flagship All Wheel Drive รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นแบรนด์จากประเทศจีน
ใช่ ประเทศจีนนะจ๊ะ
นะครับซึ่งก็มีการร่วมทุนร่วมกันพัฒนากับ Geely
อืม
รวมถึง Volvo ด้วยเช่นกัน
อ่า
เพราะฉะนั้น
ดังนั้น
คุณผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าถ้าอาจจะเคยได้ยินข้อมูลที่ว่า Zeekr X เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้แพลตฟอร์มร่วมกันกับ
Volvo EX30
นะครับแต่ว่าโดยรายละเอียดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปบางจุดซึ่งวันนี้เดี๋ยวพาชมกันแบบคร่าวๆ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้สำหรับแบรนด์ Zeekr เนี่ยพี่ท็อปเขาก็วาง
ครับ
positioning ตัวเองให้เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนแต่เป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับซึ่งจะพรีเมียมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้พามาชมกัน
พรีเมียม ครับ
เริ่มจากด้านนอกดีไซน์หลายๆคนเห็นอยู่แล้วนี่คือรถยนต์ที่เป็นไซส์ compact crossover SUV
ครับ
ในแง่ของมิติตัวถังนะครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือความสูงเนี่ยสำหรับ Zeekr X เนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันกับ Volvo EX30 แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยฐานล้อนะครับจะมีความยาวมากกว่า EX30 อยู่ประมาณ 100 มิลลิเมตรนะครับนั่นก็ทำให้ตัว Legroom ด้านหลังเนี่ยนะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ความยาวตลอดคันเนี่ยยาวกว่า EX30 อยู่ 100 มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับอุปกรณ์ด้านข้างที่ให้มามีอะไรบ้างครับไล่เรียงกันไปเลยพี่ต๊อบ
เริ่มที่ล้อแม็กก่อนเลยไหมฮะ
ไล่เรียงกันไปนะครับจากล้ออลลอยล้ออลลอยเนี่ยจะเป็นขนาด 20 นิ้วในรุ่น flagship แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะได้ล้อ
ครับ
18 นิ้วซึ่งลายก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วก็นอกจากนี้นี่กระจกมองข้างเป็นแบบ
เล็กมานิดนึง ไร้กรอบ
คือจริงๆเนี่ยเปรียบเทียบกันกับ Volvo EX30 คือแทบจะหน้าตาใกล้เคียงกันเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้จะมี ไฟนะฮะซ่อนอยู่ด้านล่างนี้นี่ก็คือดีไซน์แปลกตาปกติจะอยู่แถวแถวข้างบนนะอันนี้ซ่อนอยู่ที่ก้านข้างล่าง
ใช่ นะครับแล้วก็ตัวใต้กระจกมองข้างก็มีกล้อง
อืม กล้องรอบคัน
มองภาพรอบคันมาให้ตัวมือเปิดประตูก็เป็นแบบซ่อนแต่ว่า
ใช่
วิธีการเปิดเนี่ยเขาก็จะต้องใช้การผลักเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงเปิดออกมาแบบนี้
อ่า
นะครับซึ่งก็ดูแตกต่าง จากรถยนต์รุ่นอื่นๆนี่แล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบไร้กรอบ
Frameless นะจ๊ะ
นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าสังเกตอ่ะคือบานประตูคู่หลังเขาจะมีความแบบ
จะ ใหญ่อยู่เออใช่
ใหญ่กว่า EX30 นะครับแล้วก็ช่องทางเข้าออกก็แน่นอนว่าก็ต้องใหญ่กว่านี่ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันแต่ว่าก่อนอื่นนะมาดูที่ทางด้านท้าย
ครับ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของ ช่องชาร์จนะจ๊ะ
ช่องชาร์จฝาชาร์จก็เป็นแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับวิธีการใช้งานก็นี่ จะมีไฟโชว์สถานะการชาร์จอยู่บริเวณนี้แต่ว่าวิธีการปิดก็
กรึบลงไป
พับลงไปยังไม่ได้เป็นกดปิดไฟฟ้าเหมือนรุ่นพี่อย่าง Zeekr 009 ฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้ไหมอ่ะลองดู
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อยู่นี่ปะ
เดี๋ยวก็ <laughs> ใช่ ทำไมเรา low-tech ขนาดนี้เขาไม่เป็นปุ่มโชว์อยู่ตรงนั้นแต่เราไม่รู้
นะครับอ่ะนี่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่โตมากน้อยแค่ไหนเทียบกับ Volvo EX30
พอๆกัน
พอๆกัน
ใช่ ก็มีที่บังสัมภาระมาให้นะจ๊ะแต่ว่าจะไม่มีที่แขวนนะที่จับจะดึงตัวนี้เปิดขึ้นเพราะว่าแค่นี้ก็มองเห็นหมดแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่ฝาท้ายเป็นแบบค้ำยันด้วยไฟฟ้านะครับใต้พื้นตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะเป็น ช่องวางของอีก step หนึ่งที่เพิ่มความลึกลงไปประมาณสัก5 เซนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมเว้าลงไปอีก step หนึ่งนะครับมีสายชาร์จฉุกเฉินมาให้มีสัญลักษณ์นะครับสามเหลี่ยมเอาไว้กางในยามจอดฉุกเฉินมาให้ด้วยนะฮะอ่ะปึ๊บ อ๋อนี่ไงเขาเอา เฮ้ยจริงๆผมว่าออกแบบมาดีนะ
เขาตั้งใจหรือเปล่า
ผมว่าตั้งใจนี่ดูปึ๊บ
เออหรือเป็นเรื่องบังเอิญ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> เอาล่ะทีนี้ไปดูในเรื่องของขุมพลังกันบ้างดีกว่าซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ทดลองขับกันทั้ง2รุ่นย่อยก็คือรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังStandard แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อที่เป็น
ครับ
Flagship มาดูกันว่าจะเผ็ดมากน้อยแค่ไหน
จะสู้กับ Volvo EX30 ได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องสู้ได้แหละเพราะว่าเหมือนกัน
ใช่แล้ว ไป โอ้ ฝากระโปรงหน้าเปิดได้แล้วก็เป็นแบบค้ำยันด้วยโช้คไฮดรอลิก
คำโชค ใช่
เปิดออกมาก็จะ พบกับ
ช่องเก็บของขนาดเล็ก
ใส่อะไรได้บ้างอ่ะ
<laughs> น่าจะใส่ลูกแมวได้สัก2ตัว
แล็ปท็อปได้ไหม
แล็ปท็อปก็อาจจะได้ MacBook 13 นิ้วอย่างงี้
ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีช่องเติมฉีดน้ำล้างกระจกประมาณนี้ก็
ตอนนี้เก็บงานมาดีนะเรียบร้อยดี
นอกจากนี้สำหรับระบบช่วงล่างคันนี้เป็นอิสระ4ล้อด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นอิสระ Multi-Link แล้วก็จะบอกว่า ความแรงนะก็มาจากตัวมอเตอร์ถ้าเป็นรุ่น Standard เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ครับ
กำลังสูงสุด272แรงม้าถ้าเป็นรุ่น Flagship All Wheel Drive ก็จะเป็นมอเตอร์คู่ได้กำลังเพิ่มขึ้นมาเป็น428แรงม้าแล้วก็ ด้วยแรงกำลังขนาดนี้นะครับแน่นอนว่า
ครับ
เบรกก็ต้องให้มาใหญ่โตนะครับจานเบรกเมื่อดูจากสายตาแล้วเนี่ยผมว่าขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็มีการใส่ครีบระบายความร้อนมาให้ทั้งจานเบรกคู่หน้าแล้วก็จานเบรกคู่หลังกันเลยนะครับแต่ว่าเบรกจริงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันในช่วงทดลองขับแต่ว่าก่อนอื่นไปดูในห้องโดยสาร
ใช่ ครับ อยากให้ดูด้านไฮไลท์ด้านใน อุ้ยสวยอ่ะ
ว้าว
สวยแว็บแรกก็คือแบบทำไมมาดูผู้ดีแบบนี้ครับเบาะสีขาว
ว้าว และนี่ก็คือภายในห้องโดยสารของ Zeekr X ซึ่งจะบอกว่าโทนสีภายในถ้าเป็นสีอื่นๆนะก็จะมาพร้อมกับภายในสีดำแต่ถ้าเป็นสีเทา สีเทานมแบบนี้เนี่ย
ครับ
นะหรือที่เรียกว่า Mist Grey เนี่ยก็จะมาพร้อมกับภายในที่เป็นสี two-tone ซึ่งตัดระหว่างสีขาว
กับสีกรม
แล้วก็ สีน้ำเงิน สีกรมท่านะครับ ซึ่งโอ้เบาะขาวเนี่ยก็จริงๆก็ออกไปในโทนสีไอวอรี่
ดูหรูหราดูแพง ไอวอรี่นิดนึงใช่
สีงาช้างนะจะไม่ได้ขาวโพลนแบบ Tesla Model 3 Highland
อืม แอบมีความหวั่นใจเล็กๆ เพราะว่าจุดที่สัมผัสร่างกายคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นที่วางแขนที่ประตูที่วางแขนตรงคอนโซลกลางก็เป็นสีขาวรวมถึงเบาะที่เราอยู่ที่ก้นและหลังของเราก็เป็นสีขาวด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่แล้วจริงๆวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่สวมกางเกงยีนมา
ไม่ทราบจริงๆเป็นสีขาวขนาดนี้
เพราะว่าไม่รู้ว่าเบาะจะขาวได้ขนาดนี้นะครับอุปกรณ์ด้านในมีอะไรบ้างครับพี่ต๊อป
อย่างแรกขอมองไปที่ด้านหน้าก่อนจะเห็นว่าคันนี้ใช้ลำโพงจากยามาฮ่าด้วยนะจ๊ะ
มีเฉพาะรุ่น Flagship All Wheel Drive เท่านั้น
เมื่อขยับลงมาที่หน้าจอด้านล่างนี้เลยขนาด 14.6 นิ้ว
อืม
ใหญ่อยู่นะ
ครับ
แล้วก็ความลื่นนั้นก็คือโอ้โหลื่นแบบ
ลื่นหัวแตกเลย
ลื่นหยุดไม่ได้ลื่นจนหยุดไม่ได้
ลื่นหัวแตกเลย
ลื่นจริงลื่นจริงเพราะเขาใช้
อ่า
CPU ของ Qualcomm Snapdragon ด้วยก็คือแรงสุดๆไปเลย
อ่า อืม มีอะไรที่น่าสนใจอีกสำหรับหน้าจอนี้อ่ะกล้อง มองภาพรอบทิศทางนะครับก็
เขาก็มีมาให้ โอ้ชัดอยู่ชัดอยู่นะ
จริงๆจะบอกว่าชัดไหมก็ชัดอยู่แต่ว่าการต่อภาพที่เป็น360องศาผมว่ามันยังดูแบบงงๆ
ครับ อ่า
ใช่ไหมคือยังดูแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะแล้วก็นอกจากนี้ตัวหน้าจอตรงนี้อ่ะก็สามารถเลื่อนไปเป็น
นิดนึงนิดนึง ช่างมัน เลื่อนมา ให้ผู้โดยสารนั่งเล่นจิ้มเล่นได้
นะครับซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าการแสดงข้อมูลในแง่ของการขับขี่เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่บนหน้าจอตรงกลางเพียงอย่างเดียวเพราะว่ามีชุดมาตรวัดแบบเล็กๆมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นทรงแบบตัดบนตัดล่างนะครับปุ่มต่างๆก็มีมาให้ควบคุมแต่ว่าอาจจะต้องเรียนรู้กันนิดนึงเพราะว่าสัญลักษณ์เนี่ยเขาใส่มาไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นักนะครับเป็นแบบพวงมาลัยแบบกินคลีน
ครับ อ่า
สุขภาพดี
มินิมอลมินิมอล
แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของ พื้นที่ภายในห้องโดยสารส่วนหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าการออกแบบคอนโซลกลางรวมถึงแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็เอื้อให้เราสามารถแบบ วางขา
ได้แบบสบาย
ได้อย่างสะดวกสบายนะพื้นที่ legroom สำหรับคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับตัวฟองน้ำของเบาะรองนั่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างนุ่มนะปีกเบาะต่างๆก็สูงแค่พอประมาณไม่ได้เยอะนักแล้วก็ตัวพนักพิงหลังเบาะนั่งคนขับผมว่าโอบกระชับกำลังดี
ๆใช่ ครับ
นะครับพนักพิงศีรษะไม่ดันกระบาล
ใช่
โดยรวมก็นั่งสบายประมาณนึงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สบายมากมายเท่าไหร่นักถ้าเทียบกันกับพวกแบบ Deepal S07
ใช่
หรือว่า XPeng G6 ผมว่าสำหรับคนตัวใหญ่จะนั่งสบายมากกว่านี้ แต่ว่านี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่
แต่เมื่อเทียบกับ Volvo EX30 ที่เคยไปนั่งมานะจ๊ะ คันนี้ก็คือจะให้อารมณ์ที่พรีเมียมมากกว่าจริงๆ ตามคอนเซ็ปต์ที่เขาต้องการนะ เพราะว่าตัว Volvo อ่ะเขาใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลซะส่วนใหญ่ คันนี้ก็คือสัมผัสได้เลยว่าเป็นแบบบุนุ่มบุนุ่ม เป็นนงเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือนั่งสบายใกล้เคียงกันแต่ว่าคุณภาพของวัสดุหรือว่า
ใช่
perceived quality อะไรต่างๆคันนี้จะดูดีกว่า
ใช่
โอเค
และอีกหนึ่งจุดที่ชอบในคันนี้ก็คือพอร์ตชาร์จต่างๆ ก็คือจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นนี่ช่องชาร์จแบบ USB Type C ที่ให้ความแรงมาถึง 60 วัตต์นะจ๊ะ
โอ้
ด้านนี้ 27 วัตต์และ Wireless Charger 50 วัตต์
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แข่งความแรงของรถอย่างเดียวแล้ว
ความแรงของการชาร์จโทรศัพท์ด้วย
<laughs> เอาล่ะทีนี้ไปดูที่ทางด้านหลังกันบ้างว่าแต่วิธีการเปิดประตูปึ๊บนี่
เป็นปุ่ม
โอ้ปุ่มสี rose gold ดูสวยทีเดียว
<laughs>
อ่ะ
มา
เข้ามาที่ทางด้านหลัง
ครับ
นะของเบาะนั่งสำหรับ Zeekr X นะครับก็ต้องบอกว่าอย่างแรกที่สัมผัสได้คือการเข้าออกประตูเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายดายนะแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ SUV crossover ขนาดเล็กแต่ว่าช่องบานประตูด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างอยู่สังเกตบริเวณระยะห่างของเบาะไปจนถึงเสาตรงกลางเนี้ยเนี่ยเห็นไหมสามารถกวาดเท้าเข้ามาได้อย่างสบายไม่ได้มีปัญหาเลยซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันกับ
ครับ
EX30 มีการขยายฐานล้อให้ยาวขึ้น 100 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นก็จะได้เปรียบในแง่ของ legroom แล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับส่วนตัวเบาะก็เป็นยังไง
ได้ นุ่มสบาย นุ่มสบายกว่า EX30
นุ่มสบาย นุ่มสบายกว่า EX30 ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าพนักพิงหลังเอนกว่ากันนิดนึง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะยังไม่ชอบก็คือตัวเบาะรองนั่งผมว่าเขาติดตั้งมาในตำแหน่งที่เตี้ยไป
ใช่
มันอาจจะต้องแบบนั่งชันขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องแลกกันเพราะว่า headroom ของคันนี้ก็ไม่ได้เยอะคือถ้าเอาเบาะสูงขึ้นนะสมมติว่าให้นั่งแบบสบายปุ๊บหัวก็จะแบบเฉียวๆชนๆ
แต่ตอนนี้ก็คือเหลือเท่านี้เลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับ headroom
นะครับโดยรวมเปรียบเทียบกับ EX30 คันนี้นั่งสบายกว่า
นั่งสบายกว่า
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับ EV จากจีนที่อาจจะไม่ได้ตีแบรนด์ตัวเองเป็นพรีเมียมแต่ว่าราคาใกล้เคียงกันอย่าง XPeng G6 หรือว่า Deepal S07 คู่นี้เป็นยังไง
คันนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่าเป็นรถที่ไซส์เล็กก็จะไม่ได้พื้นที่เท่า
นั่งสบายไม่เท่า 2คันนั้น
คู่แข่ง ที่ราคาใกล้เคียงกัน
ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นี่ตรงกลางมี ช่องวางแก้วน้ำพร้อมที่วางแขนมาให้
ใช่ แล้วก็คันนี้ช่องแอร์ของ Volvo อยู่ตรงกลางแต่ว่าคันนี้จะไปอยู่ที่เสา B นะจ๊ะ
แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับว่า ในแง่ของบรรยากาศภายในโดยสารด้านหลังเนี่ยแม้ว่าพื้นที่ต่างๆจะดูไม่ได้ใหญ่มากนักแต่ว่าเนี่ยผมชอบตรงกระจกที่ บานแบบไม่เล็กเลยแล้วก็ไม่ได้มีเสามาคั่นนะครับทำให้การมองออกไปด้านนอกเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งแต่ว่า
ใช่ โปร่งสบาย
ก็ต้องมาแลกกันแหละเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยก็จะสามารถเลื่อนลงสุดได้แค่นี้นะครับเลื่อนลงไม่ได้สุดขอบราง
อ่า
เอาละทีนี้สิ่งที่หลายคนอยากจะรู้นะครับสำหรับ Zeekr X ก็คือการขับขี่จะเป็นยังไง
เป็นยังไง
วันนี้ผมแล้วก็พี่ต๊อบจะไปลองกันทั้งรุ่น Standard ขับหลังแล้วก็
Standard
Flagship ขับเคลื่อน4 ล้อโอเคไปชมกันเลยครับ
ขับสี่ล้อ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Zeekr X รุ่น Flagship All Wheel Drive เดี๋ยวไป ลองขับในสนามนะ ที่เป็นสนามขนาดเล็กสำหรับโกคาร์ทที่เคยมาลองกันแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ น้ำหนักพวงมาลัยก็ถือว่าเบาแต่ว่าไม่ได้เบามากถ้าเทียบกันกับรถรุ่นอื่นๆในระดับเดียวกันนะครับ มีน้ำหนักตึงมืออยู่ประมาณหนึ่งนะสำหรับรุ่นที่เป็นล้อ 20 นิ้ว สำหรับรอบนี้นะครับ setting ของรถเนี่ยที่เราจะใช้ก็คือการเร่งความเร็วของรถเนี่ยจะอยู่ในโหมดมาตรฐาน การกู้กลับพลังงานอยู่ในโหมดปกติ พวงมาลัยปรับเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็โหมดหยุดเนี่ยจะเป็นโหมดชะลอ เดี๋ยวมาดูกันว่าการขับขี่ในเบื้องต้นของ Zeekr X จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูลายสนามกันก่อนนะครับในรอบแรก ตรงนี้เป็นพื้นเปียกนะครับปึ๊บ โอ้ โอ้ ยางสไลด์อยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ โดยรวมนะผมว่าการขับขี่ในสนามที่เป็นโค้งแคบๆอย่างนี้เนี่ยก็แน่นอนว่า Zeekr X ก็ยังคงมีความคล่องแคล่วในแง่ของการบังคับควบคุมพวงมาลัยอย่างที่บอกไปคือเราปรับเซตเป็นโหมดสปอร์ตน้ำหนักเนี่ยตอนนี้เราใช้ความเร็วเนี่ยไม่เกินประมาณสัก 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีน้ำหนักตึงมือในระดับที่ค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าเทียบกันกับรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนรุ่นอื่นๆผมว่าน้ำหนักก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับไม่ได้เบาจนเกินไป เชื่อว่าก็อาจจะทำให้การขับการเดินทางออกต่างจังหวัดใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยนะน่าจะเกิดความมั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ในแง่ของช่วงล่างก็ถือว่าเซ็ตมา ในโทนกลางๆไม่ได้นุ่มย้วยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งจนตึงตังแม้ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็น ยางบางสวมด้วยล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วนะครับก็ถือว่า setting มา compromise ระหว่างความสบายแล้วก็เน้นการขับขี่ที่สนุกนะนอกจากนี้เนี่ยถ้าถามในเรื่องของความแรงนะครับพลังจากมอเตอร์คู่ 428 แรงม้าผมว่า ในโหมดปกติเนี่ยการตอบสนองก็จะมีความค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับกระแทกคันเร่งลงไปโอ้โหรถดึงพรวดออกไปอย่างน่ากลัว แต่ว่าอาการของรถที่ส่งมายังพวงมาลัยพวกอาการ torque steer ต่างๆ ผมว่าไม่ได้เยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับซึ่งก็ช่วยให้การขับขี่ในสนามนะครับอย่างเช่นที่เราลองกันเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งพื้นเปียกแล้วก็พื้นแห้งเนี่ยรู้สึกว่าขับดีใช้ได้นะเป็น setting ของรถที่มีความเหมาะสมกันในแง่ของการบังคับควบคุม แล้วก็พละกำลังที่มีมาให้สูงถึง 428 แรงม้านะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลังไปดูกันว่าบุคลิกนะของ 2 รุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ด้วยความที่ขนาดเนี่ยเป็น compact นะเพราะฉะนั้นการถอยเข้าออกจากช่องจอดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับ Zeekr X นะครับหรือว่าสำหรับใครก็ตามที่อาจจะเป็นมือใหม่นะอาจจะยังไม่คุ้นชินกับรถเนี่ย Zeekr X ก็มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติมาให้นะแต่ว่าในรอบนี้เราถอยจอดแบบอัตโนมือกันไปก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองกันต่อในรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลังกันครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเปลี่ยนมาขับในรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง ก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้จะมีภายในที่มีโทนสีที่ต่างกันออกไป เป็นโทนเทาดำนะพวงมาลัยเป็น Comfort ก็มีความเบาขับในเมืองน่าจะสบาย แล้วก็ถ้าเทียบกันกับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ น้ำหนักรู้สึกว่าเบากว่ากันนิดนึงนะอาจจะมาจากน้ำหนักตัวของรถที่กดลงไปที่น้อยกว่ารุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่โดยรวม feeling ของพวงมาลัยไม่ได้ต่างกันมาก อย่างที่บอกนะครับว่ารุ่น Standard Rear Wheel Drive เนี่ยแม้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยว แต่ว่ากำลังของมอเตอร์เนี่ยก็สูงถึง 272 แรงม้า ตัวเลขเคลม0ถึง100นะครับจากโรงงานอยู่ที่ 5.6 วิก็ถือว่าไม่ธรรมดาแหละ แม้จะไม่ได้แรงแบบกระโชกโฮกฮากเหมือนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แต่ผมว่าถือว่าแรงเพียงพอช่วงล่างรู้สึกว่าโยนกว่ารุ่นขับเคลื่อน4ล้อนิดเดียวความคล่องตัวต่างๆเหมือนกันครับ แต่ว่าสังเกตดูในโค้งที่เป็นโค้งแคบๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังอาการของหน้าที่ดูดไปตามโค้งอาจจะไม่ได้ดีเท่ารุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้นะ เจอน้ำมาต้อง ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามีโอกาสลื่นอยู่แต่ว่าทันทีที่รถกวาดออกไป แป๊บเดียวนะไม่กี่เสี้ยววินาทีระบบก็จะ ดึงรถกลับมาให้เรานะครับถือว่าเป็น ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ถือว่า ทำงานค่อนข้างเร็วนะเอาล่ะทีนี้มาดูในโหมดสปอร์ตกันบ้างนะ3 2 1 go แรงดึง น้องๆ ของรุ่น ขับสี่นะไม่ได้ดึงแบบ พรวดออกไปเลยทีเดียว รอบนี้ต้อง ดูกันว่า โอ้ยน้ำยังอยู่
มันจะสะสม รอบ
<laughs> ครับ
แต่สำหรับรอบนึงมีอะไร
โดยรวมสำหรับรุ่น Standard นะก็ สร้างความสนุกแต่เป็นสนุกคนละแบบกันกับรุ่น Flagship ขับเคลื่อน4ล้อแน่นอนว่า ประสิทธิภาพการยึดเกาะในสนามทั้งพื้นแห้งแล้วก็พื้นเปียกเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปกว่ารุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความแรงของมอเตอร์ด้วยประสิทธิภาพของการเบรกรวมถึงการบังคับควบคุมพวงมาลัยที่ setting มาเหมือนกันเนี่ยก็ทำให้เกิดความสนุกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง เสริมนิดนึงสำหรับคนที่ดูคลิปนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลายล้อของคันนี้ดูแปลกๆนะครับต้องบอกว่าคันที่เห็นเนี่ยเป็นล้อ 19 นิ้วนะซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น Standard ขับหลังเวอร์ชั่นไทยซึ่งจะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรถทดสอบนะสเปคอาจจะไม่ได้เหมือนกันกับรุ่นที่จำหน่ายจริงเสียทีเดียวก็ต้องบอกให้ทราบกันก่อนสำหรับคุณผู้ชมนะครับ จากที่ได้ขับมาแล้วนะสำหรับ Zeekr X ในสนาม Impact Speed Park ซึ่งจะเรียกว่าเป็นสนามโกคาร์ทก็ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
route เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสั้นโค้งค่อนข้างแคบนะแต่ว่าก็ได้ลองในส่วนของระบบการบังคับควบคุมช่วงล่างการเบรกแล้วก็อัตราเร่งพอหอมปากหอมคอก็บอกได้เลยว่า Zeekr X เนี่ยเป็น Compact SUV Crossover ที่ เซตมาถ้าเป็นช่วงล่างผมว่า balance ได้ดีนะระหว่างความนุ่มแล้วก็ความ firm คือมันจะไม่ได้ย้วยนะครับเหมือนกับ EV จากจีนรุ่นอื่นๆอย่างเช่นอ่ะ Deepal S07 ที่ผมเคยขับในสนามนี้เหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นนั้นเนี่ยย้วยกว่า Zeekr X ชัดเจนแล้วก็ขับไปเวียนหัวไปแต่คันนี้ <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าเวียนหัวแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ setting ของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันในแง่ของค่า K Spring หรือว่า damper ของตัวโช้คอัพนะครับแต่ว่า feeling เนี่ยอาจจะต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าน้ำหนักของรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะเยอะกว่าจากทั้งตัวแบตเตอรี่เองแล้วก็ตัวล้ออัลลอยที่ใหญ่กว่ายางหน้ากว้างมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามัน หนึบๆมีความหนักแน่นมากกว่านะครับในขณะที่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยก็จะเบามากกว่า แล้วก็นอกจากนี้ในแง่ของประสิทธิภาพการยึดเกาะนะครับสำหรับใครก็ตามที่ขับเรื่อยๆเปื่อยๆไม่ได้ซิ่งอะไรมากมายผมว่าจริงๆรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลังเพียงพอ
ใช่ <laughs> ก็
ก็
ลักษณะเดียวกันกับ Volvo EX30 เหมือนกันก็คือตัวล่างก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเป็นรุ่นแบบ ตัวท็อปก็ได้
ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการของตัวรถเนี่ยถ้าเป็น รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับในโค้งเนี่ยจะมีอาการหน้าออกมากกว่านะครับแล้วก็ในบางจังหวะเนี่ยถ้าวิ่งผ่านพื้นลื่นมาแล้วก็เข้าโค้งไปแบบ suddenly เร็วๆเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าอาการท้ายออกของรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมากกว่าในขณะที่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับมันจะช่วยกันเกาะไปทั้ง4ล้อแล้วก็เข้าโค้งไปได้อย่างเป๊ะปังมากกว่าคือเกาะกว่ากันแบบชัดเจนนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในแง่ของขุมพลัง นะต่อให้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังรุ่น Standard รุ่นล่างสุดแต่ว่าด้วยพลังมอเตอร์272แรงม้าก็ถือว่าทำอัตราเร่งออกมาได้โอเคนะตัวเลขอัตราเร่งจากโรงงานเขาเคลมเอาไว้อยู่ที่
เหลือ
5.6 วินาทีนะครับถ้าเปรียบเทียบกันรุ่นต่อรุ่นนะ กับ EX30
ๆครับ
ด้วยความที่ Volvo เนี่ยเขาตัวเบากว่าประมาณ 75 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นอัตราเร่งอาจจะไวกว่ากันนิดนึงประมาณ
<laughs> นิดเดียว
0.3 วินาทีเพราะว่า Volvo เนี่ยนะครับเคลมอัตราเร่งไว้ที่ 5.3 วินาทีในขณะที่ถ้าขยับมาเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ428
อ่า
แรงม้ากับตัวที่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะครับน้ำหนักตัว 2,000 กับอีก 35 กิโลกรัมนะครับบอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าดปิดปิ้วปรุดปรัดปริดปริ้วแน่
บอกแล้วว่าสะใจ
ในโหมดสปอร์ตเนี่ยกดคันเร่งออกไปแบบปุ๊บปึ๊บแล้วก็จะบอกว่ามันออกไปแบบที่รถขับ4เป็นอ่ะมันจะไม่ได้มีอาการแบบ
อ่า
torque steer หรือว่าท้ายแบบส่ายไปส่ายมามันออกไปแบบโอ้โหไปเป็นก้อนอ่ะก็รู้สึกว่ามันได้ทั้งในแง่ของความแรงแล้วเป็นแรงที่แบบ แรงแบบมั่นใจนะสำหรับตัวขับเคลื่อน4ล้อนะนอกจากนี้ในส่วนของช่วงล่างถ้าเป็นการขับนะเดินทางไกลหรือว่าความนิ่งของการใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันซึ่งในโอกาสหน้าเนี่ยทาง Zeekr ประเทศไทยก็จะมีโอกาสจัดทริปให้สื่อมวลชนได้ไปลองกันแบบยาวๆก็ไปลุ้นกันต่อไปแหละว่าขับในสนามมันดีแล้วมันสนุกแล้วมันสปอร์ตแล้วแต่พอใช้งานจริงเจอสภาพถนนประเทศไทยที่แบบก็รู้กันดีอยู่ว่าในบางช่วงมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นักเนี่ยนะครับ Zeekr X จะยังน่าประทับใจอยู่ไหมในแง่ของการขับขี่ สำหรับพี่ต๊อปล่ะในเรื่องของการขับขี่ของคันนี้มีอะไรจะเสริมไหมเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าพี่ต๊อปเนี่ยนะครับเป็นคนที่ <laughs> ได้ลอง EX30 มาแบบโอ้โหอัดแน่นมากในช่วงก่อนหน้านี้เป็นยังไง
Performance อะคือหายห่วงอยู่แล้ว ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
อืม
ส่วนช่วงล่างเนี่ยอาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้เพราะตอนนั้นอะใช้บนถนนแล้วก็ยิงยาวๆเนาะมีความแบบคือขรุขระจ้ำคอสะพานผ่านเนินต่างๆอันนั้นก็คือ
อืม
happy แล้วแต่คันนี้พออยู่ในสนามอะเรานั่งหลังด้วย ก็จะรู้สึกว่ามันโยนนิดนึง เพราะว่าไม่ได้เทียบกันแบบ condition เดียวกันเนาะ
ครับ
ก็จะไปมองเรื่องของดีไซน์ภายนอกมากกว่าที่ อยู่ที่ คุณนะคะว่าชอบแบบไหนแบบทันสมัยหวือหวานะฮะสดใหม่หรือว่าจะเป็นแบบ clean clean minimal หน่อยก็จะต้องไปทางวอลโว่
โดยรวมนะผมก็ถือว่าเป็น รถยนต์ไฟฟ้าขนาด compact ที่เน้นในเรื่องของการขับขี่มากกว่า EV ที่มาจากสัญชาติเดียวกันนอกจากนี้ในเรื่องของความพรีเมียม
ใช่
โดยเฉพาะในห้องโดยสารก็ถือว่าทำได้ดีตามที่เขาพยายามวาง positioning ของแบรนด์ให้เป็น
พรีเมียม
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของอรรถประโยชน์ความใช้สอยจากพื้นที่ต่างๆ ภายในห้องโดยสารคันนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยได้ตอบโจทย์มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกันกับ EV crossover ในระดับราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะรอติดตามคลิปทดลองขับ แบบ on road ได้ในช่วงหลังจากนี้สำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่ต๊อบก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อะไรนะ ชอบดีไซน์วอลโว่มากกว่า ทำไมอ่ะ คันนี้มัน เลอะเลอะเลอะนิดนึงมันมีความเส้นสายมันเยอะ ถ้าคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันรกๆอ่ะ <laughs> ก็จะไม่ชอบอันนี้ชอบแบบ น้อยๆหน่อยแบบสวยแล้วจบ แต่เขาก็ตั้งใจให้มันแบบนี้แหละ แต่มันก็หวือหวาดีนะฮะแล้วแต่คนชอบ <laughs> เบาะหลังวอลโว่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้นั่งแบบความเร็วสูงเยอะ แต่ว่าอันนั้นก็แคบกว่าแหละ แต่ด้วยความที่พอพับเบาะแล้วช่องจัดสรรช่องมันดูเป็นแบบให้เขาเรียกอะไรนะ capacity มันดูแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วมันเลยดูแบบลงตัววางกระเป๋า cabin size 4ใบได้แบบพอดีพอดีแล้วนั่ง 4 คนมันก็เลยดูแบบมันทำมาจบ สำหรับโจทย์ของเขาเหมือนกันแต่อันนี้จะเน้นด้านความแบบเบาะหลังมีความนุ่มสบายมากกว่า แล้วก็หน้าตาที่ดูพรีเมียมกว่า จะว่ายังไงดีพรีเมียมมันก็พรีเมียมของมันแต่ก็แบบมีความรักโลกแล้วก็แบบมินิมอลชอบที่ตรงนั้นเขาก็ดูแบบตั้งใจของเขาดี อันนี้แล้วแต่คนชอบจริง
โทษนะครับ
ๆ แล้วก็แล้วแต่งบด้วยเหมือนกันแต่ถ้า
พี่
งบไม่ถึงอ่ะคุณผู้ชมในราคา1,300,000กว่าบาทเนี่ย ก็จะได้ performance เท่ากับ Volvo ที่ราคา1.8 ล้านเกือบ1.9 ล้านอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมด้วยว่าอยากได้ performance แบบเต็มที่ในราคาแบบถูกที่สุดไหม อันนี้ก็คือตอบโจทย์มากเหมือนกัน